คุณภาพสินค้าดีมากนะครับ ดีมาก แข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงมาก หัวแฉกเนาะ ทางร้านบริการดีมากนะครับ มีปัญหาแก้ไขให้ทันทีเนาะ ทางร้านเอาใจใส่ลูกค้ามากนะครับ ติดตามร้านนี้ไว้นะครับ ซื้อของร้านนี้นะครับ ดีมากเลย ดีมาก สั่งมาสองชิ้นนะครับ แต่ยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เอามา ดี ไอ วาย นะครับ สินค้ามีคุณภาพมากครับ ขอบคุณทางร้านมากเลยนะครับ ที่เวลามีปัญหาแล้วแก้ไข แก้ไขให้นะครับ ขอบคุณมากครับ
เออเลิศ